ภารกิจหลักของเราเนี่ยนะครับเราก็จะศึกษาวิจัยแล้วก็ทำงานร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่นะครับ ที่จะร่วมกันนะครับทำให้พื้นที่ภาคใต้ของเราเนี่ยนะครับเข้มแข็งสามารถปรับตัวรับมือกับภัยพิบัติได้นะครับ ด้วยภารกิจเหล่านี้นะครับทางศูนย์วิจัยภัยพิบัติเองเนี่ยเราก็มีการศึกษาวิจัยแล้วก็ทำงานร่วมกับหลายภาคส่วนนะครับการวิจัยของเราเนี่ยนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับภัยพิบัติเนี่ยครับมีอยู่หลายตัวนะครับหลายชิ้นนะครับเช่นเรื่องของการภัยพิบัติที่เกี่ยวข้องกับอุทกภัยน้ำท่วมนะครับก็มีงานวิจัยอยู่ในหลายๆพื้นที่ในภาคใต้นะครับมีงานวิจัยเรื่องของการเกิดดินถล่มนะครับในหลายๆพื้นที่ของภาคใต้นะครับนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมีการศึกษาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เรียกว่า climate change นะครับในพื้นที่ภาคใต้อยู่หลายโครงการนะครับโครงการเหล่านั้นเนี่ยก็จะเป็นต้นทุนทางความรู้ที่เรานำมาใช้นะครับมาปรับใช้ในการสร้างชุมชนในภาคใต้ของเราให้เข้มแข็งนะครับในการปรับตัวรับมือกับการเกิดภัยพิบัติเหล่านั้นอำเภอหาดใหญ่เนี่ยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดศูนย์นี้นะครับเราก็มีการทำงาน เข้มข้นนะครับมาเป็น10 ปีแล้วนะครับ ในการที่จะสร้างระบบเตือนภัยให้มีความมีประสิทธิภาพนะครับสามารถลดการสูญเสียนะครับลดการเสียหายได้นะครับ ปีนี้ปี 2563 ครับ เป็นเวลาที่ครบรอบ 10 ปีในการเกิดน้ำท่วมปี 53 นะครับเป็นการเกิดน้ำท่วมใหญ่ โดยพื้นที่ของเมืองหาดใหญ่เนี่ยครับการเกิดน้ำท่วมเนี่ยมันมีคาบของการเกิดซ้ำเนาะประมาณ 10-12 ปีนะครับแล้วมีการเกิดน้ำท่วมใหญ่ในครั้งแรกเลยนะครับ 2531 นะครับและถัดมาครั้งที่ 2 2543 นะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่ง 2553 เราก็จะเห็นว่าระยะเวลา ระหว่างการเกิดน้ำท่วมแต่ละครั้งเนี่ยมันอยู่ในช่วงประมาณ 10-12 ปีหลักๆก็คือ 10 ปีนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยในทางสถิติแล้วก็มีความเสี่ยงนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในปีนี้เนี่ยข้อมูลในการตรวจวัดน้ำตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเราก็พบว่า มีปริมาณน้ำมากนะครับข้อมูลน้ำฝนในปีนี้มีฝนมากนะครับประกอบกับข้อมูลจากทางอุตุนิยมวิทยานะครับที่บอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่มีปรากฏการณ์ลานิน่านะครับปรากฏการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ที่จะบอกพวกเราว่านะครับปีนี้เป็นปีที่น้ำเยอะนะครับแล้วก็มีปริมาณฝนมากกว่าปกตินะครับประกอบกับยังมีข้อมูลนะครับที่พวกเราทราบกันดีในปีนี้ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเกิดพายุขึ้นหลายลูกมากนะครับ 4-5 ลูกนะครับที่พัดเข้าเวียดนามแล้วก็เข้าภาคอีสานของเรานะครับก็มันเป็นปรากฏการณ์ที่แสดงให้เห็นว่าปีนี้มันมีการเกิดพายุได้ง่ายมากนะครับแล้วก็จำนวนลูกเยอะนะครับข้อมูลทั้งหมดนี้รวมกันเนี่ยนะครับเราก็ประเมินว่า ในปี 2563 เนี่ยนะครับมีความเสี่ยงนะครับที่จะเกิดน้ำท่วมของเมืองหาดใหญ่นะครับอย่างไรก็ตามนะครับข้อมูลที่ชัดเจนเนี่ยก็ต้องดูเป็นรายสัปดาห์สัปดาห์ไปอย่างที่ผมเรียนนะครับการคาดการณ์น้ำท่วมเนี่ยมันไม่สามารถจะคาดการณ์ล่วงหน้าได้นานนักนะครับด้วยข้อมูลการคาดการณ์เนี่ยนะครับความแม่นยำมันจะละเอียดเนี่ยอยู่ประมาณช่วงประมาณ3วันถึง7วันเท่านั้นเองนะครับเหล่านี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ให้เราได้นำมาดำเนินการประเมินสถานการณ์น้ำนะครับ ก็ในอดีตที่ผ่านมาเราก็มีการดำเนินการมา 10 ปีต่อเนื่องแล้วนะครับกรรมการชุดนี้เนี่ย ดำเนินหน้าที่นะครับที่เราเรียกว่าเป็นอนุกรรมการเพื่อป้อนข้อมูลในท่านผู้ว่านะครับที่จะมีการยกธงในการเตือนภัยเช่นธงเขียวสถานการณ์ปกตินะครับธงเหลืองเป็นสถานการณ์ต้องเฝ้าระวังนะครับแล้วก็ธงแดงเนี่ยจะเกิดน้ำท่วมต้องอพยพนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องอื่นๆนะครับอย่างเช่น ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เองนะครับเราก็เป็นพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมนะครับทางมหาวิทยาลัยก็ได้มีการพูดคุยในเรื่องของการเตรียมความพร้อมว่าถ้ามีการเกิดน้ำท่วมจริงเนี่ยนะครับเราสามารถจะปรับเปลี่ยนพื้นที่บางส่วนของมหาวิทยาลัยเป็นพื้นที่พักพิงนะครับเราสามารถจะเปลี่ยนโรงยิมของเราให้เป็นที่พักนะครับของ ผู้ที่เดือดร้อนบ้านน้ำท่วมนะครับมาพักที่นี่ได้รวมถึงเราจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับศูนย์ ที่เป็นก็เรียกว่ากองกิจการนักศึกษานะครับที่อยู่ที่โรงช้างนะครับถ้าทุกคนทราบเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่ที่จะรอรับบริจาคแล้วก็จะเป็นศูนย์รวมของการรวบรวม สิ่งของบริจาคต่างๆนะครับที่จะมีน้องๆนักศึกษาเนี่ยครับพร้อมที่จะนำไป บริจาคนะครับนำไปมอบให้กับผู้ได้รับความเดือดร้อนนะครับด้วยความร่วมมือกับหลายๆภาคส่วนนะครับตรงนี้ก็มหาวิทยาลัยก็มีความเตรียมความพร้อมไว้แล้ว ในปีนี้เนี่ยครับในส่วนของ การประเมินสถานการณ์น้ำเพื่อการเตือนภัยเนี่ยครับทาง ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการร่วมกันทำงานแล้วนะครับในทุกสัปดาห์นะครับก็อยากจะให้ พี่น้องประชาชนใน ลุ่มน้ำคลองอุตภเปานะครับและในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่รวมถึงพื้นที่ข้างเคียงนะครับได้มั่นใจว่ามีคณะทำงานที่จะช่วยพวกเราดูนะครับในเรื่องของฟ้าฝนนะครับในเรื่องของน้ำในลำคลองนะครับว่า ถ้ามันมีเหตุการณ์เตือน น้ำท่วมเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยนะครับพวกเราจะสามารถเตือนภัยได้ล่วงหน้านะครับอยากให้พวกเราเนี่ยนะครับฟังข่าวนะครับฟังข่าวที่เชื่อถือได้เท่านั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเป็นข่าวจากวิทยุมอ.อย่างนี้นะครับมอ88เราเนี่ยนะครับข้อมูลที่วิทยุมอ.เราก็จะเป็นข้อมูลที่กรองแล้วนะครับก็จะเป็นข้อมูลที่มาจากคณะทำงานของผมแล้วก็ทางจังหวัดอีกแรงหนึ่งนะครับก็อยากให้พวกเรานะครับฟังเฉพาะข่าวที่เป็นข่าวของทางราชการเท่านั้นนะครับในการเตรียมตัวนะครับ